เมื่อมีตัวอย่างของการแก้ไขการจัดเก็บรายได้ของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังที่ได้ผลเป็นรูปธรรมนะครับเก็บค่าธรรมเนียมได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นก็ทำให้เจ้าหน้าที่ปปช.ภาค เก้า ลงพื้นที่ไปสังเกตการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้เข้าอุทยานแห่งชาติอีกสองแห่งในจังหวัดสตูลนะครับคุณภัสราจิตคำตามประเด็นเรื่องนี้จนพบว่ามีช่องโหว่หลายจุดที่ต้องแก้ไขด้วยโดยเฉพาะกรณีบัตรค่าธรรมเนียมไม่ตรงกับแหล่งท่องเที่ยวที่จริง
นักท่องเที่ยวต่างชาติทยอยลงจากเรือเพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจคนเข้าเมืองบนเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลที่อำนวยความสะดวกไว้พร้อมกับการตรวจเก็บค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานแห่งชาติตะลุเตา เจ้าหน้าที่ต้องคอยชี้แจงและแจ้งผู้เดินทางมาที่นี่เพื่อจัดเก็บค่าธรรมเนียมอย่างครบถ้วน ท่ามกลางการสังเกตการณ์ของเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ภาคเก้า ขณะลงพื้นที่เจ้าหน้าที่ปปช.ได้ซักถามถึงวิธีการรวมทั้งปัญหาและอุปสรรคในการจัดเก็บรายได้กับเจ้าหน้าที่อุทยาน ทั้งอุทยานหมู่เกาะเพตราและอุทยานตะลุเตาสะท้อนว่า บัตรค่าธรรมเนียมมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันทำให้บางครั้งเจ้าหน้าที่ฉีกตั๋วผิด นอกจากนี้ยังมีปัญหาการเข้าอุทยานจากหลายทิศทาง รวมทั้งช่องว่างในการนำส่งเงินในแต่ละวันต้องขึ้นกับสภาพคลื่นลม ทำให้การดำเนินการตามขั้นตอนหรือระเบียบอย่างเคร่งครัดทำไม่ได้ จึงเห็นด้วยกับการใช้ระบบ e-ticket แต่สภาพพื้นที่ก็ยังคงมีปัญหาเนื่องจากจุดเก็บค่าธรรมเนียมในบางจุดไม่มีสัญญาณ
ถ้า e-ticket ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าปัญหาเหล่านี้น่าจะไม่เกิด ปัญหาที่ทางปปชกลัวว่าผมอุทยานไหนจะเรื่องตั๋วเก็บไม่ครบบกพร่องตกหล่นต่างๆหายหมดแต่ พื้นฐานทั้งหมดของการที่จะเป็น e-ticket เนี่ย ต้องมีครบ ในตอนนี้จริงๆ e-ticket เองผมว่าก็ยังยังไม่สมบูรณ์แบบเลยครับเพราะตอนนี้ก็ต้องหยุดไป
ขณะที่ผู้ช่วยเลขาธิการปปช.ภาคเก้าตั้งข้อสังเกตกรณีบัตรค่าธรรมเนียมที่ฉีกให้นักท่องเที่ยวเป็นบัตรสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งอื่นไม่ตรงกับสถานที่จริงอาจจะเป็นช่องว่างเนื่องจากสังเกตเห็นว่าบัตรแต่ละเล่มมาจากหลายโรงพิมพ์บางเล่มไม่มีการระบุสำนักพิมพ์
เวลาเราไปต่างประเทศเราจะเห็นว่าไอ้ตั๋วเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับสถานที่ที่เราไป เพื่อเอาไปเป็นความประทับใจของคนที่มา คือไอ้เนี่ยมันคือ ของที่ระลึกที่จะเอาเอาเก็บไปได้นะครับ อันนี้ก็ต้องต้องคุยกันให้รู้เรื่องว่าว่ามันเกิดจากปัญหาอะไรนะครับ ทางปปชเห็นก็ก็เป็น ข้อสังเกตนะครับว่าว่ากระบวนการตรงนี้มันมีวิธีคิดอย่างไร เราก็ต้องถามผู้ที่เกี่ยวข้องอีกที
ด้านผู้อำนวยการฝ่ายอุทยานสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นครศรีธรรมราช ชี้แจงว่าบัตรค่าธรรมเนียมได้เบิกจากส่วนกลาง ซึ่งตรวจสอบราคาบัตรให้ตรงกันและแจกจ่ายให้แต่ละอุทยาน ซึ่งทางกรมมองว่าการใช้บัตรในสถานที่อื่นจะเป็นการประชาสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่ง
ทีนี้ในขบวนการต่างๆนี่มีการเบิกตามขบวนการตามขั้นตอนทั้งหมดแต่การจ่ายเนี่ยไม่ได้จ่ายว่า บัตรแต่ละใบเนี่ยพิมพ์ของอุทยานนั้นแล้วก็ต้องจ่ายให้อุทยานนั้นแต่จริงๆถ้าผมมองใน ในในมุมมองของกรมอุทยานก็อยากจะให้ เห็นความหลากหลายของการท่องเที่ยวของของแต่ละพื้นที่อาจจะมาเที่ยวตะลุเตาแต่ไปเห็นว่าในบัตรเนี่ยเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวของทางภาคเหนือทีนี้ถ้าจะมีการแก้ไขยังไงก็ก็เดี๋ยวต้องนำพูดคุยกันในที่ประชุมหรือนำไปเสนอในให้กับผู้บริหารได้รับทราบ
การลงพื้นที่ของปปช.ภาค เก้า ยังพบช่องว่างกรณีการตรวจนับนักท่องเที่ยวและจำนวนเรือที่ไม่ได้เข้ามาในระบบทั้งหมด สามารถเดินทางได้จากหลายทิศทาง ซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วย ขณะเดียวกันยังมองว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ระหว่างอุทยาน เจ้าท่าและตำรวจน้ำไม่ได้บูรณาการร่วมกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ทั้งที่สามารถนำข้อมูลมาใช้ร่วมกันได้ ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน